มา อ่ะข้อหนึ่งกำหนดให้ พี คิว อาร์ เนี่ย เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จและเท็จตามลำดับโอ้ เวลาที่เห็นอย่างเงี้ยอยากจะให้เขียนไปเลยเนาะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ บังเอิญพี่เขียนไม่สวยนะ Q พี่ต้องเขียนอย่างนี้ จะได้เหมือนเขา โอเค นะฮะเขียนไปเลย แล้วไงต่อ ประพจน์ในข้อใด มีค่าความจริงเหมือนกันตัวนี้อ๋อต้องคิดตัวนั้นให้ได้ก่อนว่าตัวนั้นมีค่าความจริงเท่าไหร่ มา P แล้ว not Q หรือ R และ not P โอเค มาฮะ R เป็นเท็จอ้าวไม่ต้องคิดเลยตอนหลังเป็นเท็จ ถูกไหม ถ้าแล้ว P เป็นจริง Q เป็นเท็จจริงแล้วจริงได้จริงจริงหรือจริงได้จริงอันนี้มีค่าความจริงเป็นจริงโอเค คือให้ดูว่าประโยคไหนที่มีค่าความจริงเป็นจริงนะฮะ เอาล่ะเพราะนั้นพี่ลบไอ้นี่ทิ้งแล้วนะแล้วพี่เริ่มไปทำช้อยแล้ว อ่าเรามองมองช้อยก่อนอย่าเพิ่งคิด น้องคิดว่าข้อไหนน่าจะถูก เอาข้อไหนมีค่าความจริงเป็นจริงอ่ะข้อไหนน่าจะมีค่าความจริงเป็นจริง ดูจากเครื่องหมายตรงกลางฮะ
เป็นจริง
เออ น่าจะมีค่าความจริงเป็นจริง
สอง
ข้อสองอ่ะโอเค ถ้าเป็นพี่ทำพี่อยากทำจากข้อสี่เพราะว่าเห็นหรือไหม อ่าขอตัวใดตัวหนึ่งจริงมันก็คงจริงแหละอ่าถ้าเกิดข้อสี่มันไม่ถูกพี่จะขอทำข้อสาม เพราะว่าข้อสามเนี่ยถ้าแล้วถ้าแล้วมันจะเป็นเท็จกรณีเดียวเลยคือข้างหน้าจริงข้างหลัง เท็จเพราะนั้นโอกาสจริงเยอะกว่า แล้วพี่จะมาไล่ไล่ทำข้อสองซึ่งข้อสุดท้ายพี่ที่จะทำท้ายสุดเลยคือข้อหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันและเท็จโอเคไหม อ่ะพี่ขอทำจากข้อสี่ก่อนนะฮะ P และ Q ครับ P แล้ว Q ข้างหน้าเป็นเท็จนะผม เพราะนั้นพี่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าข้างหลังเป็นจริง เอ่อ not R เป็นจริงฮะ เอ่อ Q เป็นเท็จครับ ก็ต่อเมื่อเป็นเท็จครับอ่าอันนี้เป็นเท็จครับข้อสี่ผิดอ่า อ่ะไปดูข้อสองบ้างอ่ะกระโดดข้ามไปดูข้อสองบ้างข้อสองคำว่าสมมูลเนี่ยเอ่อก็ต่อเมื่อเนี่ยหมายความว่าจะเป็นจริงเมื่อข้างหน้ากับข้างหลังมีค่าความจริงเดียวกันนะฮะเพราะนั้น Q Q ก็คือเท็จ เอ่อและ not R not R ก็คือจริงจริงๆไม่สนใจข้างหน้าเป็นเท็จแล้วล่ะอ่าก็ต่อเมื่อ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังคืออะไรวะ not P เหรอ not P ก็คือเท็จนะฮะ แล้ว not Q เออจริงๆเท็จแล้วมันก็คือจริงแล้วแหละเพราะนั้นไอเนี่ยเป็นเท็จถูกป่ะ ทำไม่แน่เร็วไปไหม ไม่เร็วไปนะเป็นเท็จนะเป็นเท็จเท็จอีกแล้วอ่ะ เพราะนั้นข้อสองก็ผิดอีกอ่ะต้องเอาอันที่เป็นค่าความจริงเป็นจริงถูกป่ะ ข้อสามฮะข้อสามฮะ เอ่อ not P หรือ R not P หรือ R not P not P เป็นเท็จนี่หว่า ใช่ไหมเท็จแล้วอ่านี่เป็นจริงเลยจบ ตอบข้อสามถูกปะ เร็วไปไหม <laughs> งงไหมเข้าใจปะทันไหม ทันใช่ไหมอืมเนี่ยคิดคิดประมาณนี้ใช่ไหมตอนเนี้ยณณตอนเนี้ยเวลาน้องคิดคิดอย่างนี้ใช่ปะ โอเค ได้แล้วคิดอย่างเงี้ยดีละแต่ว่าก็ต้อง รอบคอบนิดนึงเท่านั้นเอง อ่าข้อสองครับ